สเปคเมกานะครับ หายากนะครับ Honda CB หนึ่งพัน US คันนี้รถปี สองพันสิบห้า นะครับ วิ่งโคตรน้อยเลย เจ็ดพันแปดร้อย กิโล ยางหน้าหลังใหม่ๆ มิชลินยังไม่ได้ใช้งาน ยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะครับ เบิกใหม่ ตามมาชมครับ สเปคเมการอๆแจ่มๆเลย ท่อเดี่ยวนะครับ ดูยางก่อนเลย ยางเต็มๆ เบิกใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานผลเต็มๆ โครเมียมด้านหลัง บังโคลนหลังใหม่ๆหล่อๆเลยนะครับ ตัดกับสีดำโคตรสวยเลย แล้วก็กระเป๋า มีมาให้เรียบร้อย ใส่ของใส่ของพร้อมแหลกตรงรุ่นนะครับ มีมาให้เสร็จสรรพ ดูสีถังก่อนครับ สีถังเงาเงาไร้ริ้วรอยนะครับ ตัดกับคลิปสติกเกอร์สีแดงเทาโคตรหล่อ อ่า crash มี crash bar มาให้เรียบร้อย เครื่องใหม่ๆ กริบกริบทุกจุดนะครับคันนี้คอท่อใหม่ๆ ใหม่มากๆอ่าแล้วดูด้านบนครับ บังโคลนหน้า เงาเงานะครับ แล้วก็ตัว balance โช้คนะครับ นี่ซ้ายขวาโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมโคตรใหม่ ดูยางหน้า เส้นยังมีอยู่เลยครับ ใหม่จริง ใหม่กริบ ดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง ใหม่ๆหล่อๆเลยนะครับ ใครหารถเท่ๆไว้ใช้งานในคันนี้ตอบโจทย์มากๆดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์ เจ็ดพันแปดร้อย กิโลนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โหนุ่มจัด โอ้โห เป็นไง เสียงเครื่องแน่นมากๆหวาน สำหรับเจ้าคันนี้เราเปิดไว้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ